ในเช้าวันนี้ลูกขอบพระคุณพระเจ้า ที่เราทั้งหลายได้มา สามัคคีธรรมร่วมกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการเข้ามา อ่านพระวจนะของพระองค์ ในการเข้ามา ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ในการที่เราเข้ามาปรารถนา ที่จะได้ยินและเรียนรู้ หลักการความจริงของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่จะเจิมพวกเราทั้งหลาย ให้มีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์ และไม่เป็นเพียงความเข้าใจเท่านั้น แต่ให้พระวจนะของพระองค์ได้เข้ามาสร้างชีวิตของเรา ได้เข้ามา เป็นรากฐาน และทำให้ชีวิตของเรานั้นได้เติบโตจำเริญขึ้น พระองค์เจ้าข้าพระวจนะทุกตอนนั้นเป็นประโยชน์ ในการสั่งสอนตักเตือนว่ากล่าว ในการอบรม และเสริมสร้างเราทั้งหลาย ให้จำเริญและดีขึ้นในทางของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเราจึงน้อมใจ ที่จะเรียนรู้และรับพระคำความจริงของพระองค์ ไว้ในชีวิตด้วยความเชื่อฟังและด้วยความยินดี เราจึงอธิษฐานขอมอบเวลานี้ ไว้กับพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม ดูเถิด ซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการดี และน่าชื่นใจมากสักเท่าใด เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ ไหลลง มาบนหนวดเครา บนหนวดเคราของอาโรน ไหลอาบลงมาบนคอเสื้อของท่าน เหมือนน้ำค้าง ของภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งตกลงบนเทือกเขาซิโยน เพราะว่าพระเจ้าทรงบังคับบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตจำเริญเป็นนิจ นะครับ ก็ที่พวกเรา อ่านเราได้กันนะว่าก็คือวันนี้พระเจ้า ก็บอกว่าให้เรา รักกันนะ ให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะฮะ ก็จริงๆแล้ว ก็จริงๆมีแค่สามข้อนะครับ ก็พระคัมภีร์ก็สอนตรงๆนะ เราจะเห็นว่า เราเห็นนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่า เป็นมีแค่สามข้อแล้วก็พูดเรื่องเดียวเองนะ แต่ว่าเป็นพระธรรมสดุดี ที่แยกออกมาเป็นหนึ่งบทเฉพาะเลยนะครับ พูดถึงการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ นะ จริงๆแล้ว ต่อให้ไม่ใช่ใน เรื่องของ พระเจ้าก็เถอะนะ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วในหลักของชาวโลกเนี่ยเราก็เห็นนะว่าจริงๆแล้วเขาก็มีคำที่พูดกันอยู่ว่า ความสามัคคีเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้เกิด นำไปสู่ความสำเร็จนะฮะ ความสามัคคีคือพลังนะครับ เพราะฉะนั้นเองความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยก็คือการภาพของความสามัคคี อย่างหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นภาพของความที่เรา อยู่ด้วยกันด้วยความ ประสานกลมกลืนด้วยความไม่ได้แตกแยกขัดแย้งกันนะครับนะฮะสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรานิดนึงที่อยากจะ ให้เราเห็นรายละเอียดนิดนึงก็คือ การที่เราอยู่แบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแบบประสานกลมกลืนเนี่ยพระคัมภีร์พูดถึงว่าเป็นในระหว่างพี่น้องนะฮะก็คือเราเราเป็นพี่น้องผู้เชื่อเนี่ยเราก็อยู่ด้วยความประสานกลมกลืนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับแต่ในทำนองกลับกัน เราเอง มีชีวิตที่ไม่ได้ประสานกลมกลืนไม่ได้ ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันหรือว่าไม่ได้เป็นเหมือนกับโลกใบนี้นะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงแยกพวกเราออกมานะครับจากโลกแยกพวกเราออกมาจากความบาปนะครับถึงแม้ว่าเราเองอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์นะเราอาจจะยังทำได้บ้างไม่ได้บ้างในหลักการในเรื่องราวของพระเจ้านะครับแต่ว่าเราจะต้องตระหนักว่าการที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็จะเป็นก็จะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เรานั้นมีกำลังนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตตามตามแบบที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับเพราะว่าถ้าหากเราแยกตัวอยู่คนเดียวเนี่ย เวลาที่เราอ่อนแอเวลาที่เราอ่อนกำลังเนี่ย ก็ไม่มีใครที่จะมาช่วยหนุนจิตชูใจเราได้นะครับแต่ว่าถ้าหากเราอยู่ด้วยกัน กับพี่น้องเนี่ยอยู่ในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเหมือนพระคัมภีร์บอกไว้ว่าสองคนย่อมดีกว่าคนคนเดียวใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างน้อยเมื่อคนคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งก็ได้ช่วยพยุงขึ้นได้นะครับเราเองก็เหมือนกันนะครับเราอยู่คนเดียวนะเราอาจจะมี ความอ่อนแอเราอาจจะมี เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ที่เราอาจจะทำหรือเอาชนะด้วยกำลังของเราไม่ได้แต่เมื่อมีพี่น้องอยู่นะครับเราก็จะสามารถหนุนใจสามารถประคับประคองสามารถพากันเดินไปสู่จุดหมายหรือว่าทำให้สำเร็จได้นะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นความอ่อนแออาจจะเป็นเรื่องดีๆนะฮะเช่นเช่นเช่นอย่างเช่นการอธิษฐานหรือว่าการ เช่นสมมติว่าเราเองเป็นคนที่ไม่ชอบอธิษฐานนะรู้สึกเราอธิษฐานได้ไม่นานนะฮะแต่เรารู้ว่าการอธิษฐานเป็นสิ่งที่ดีนะฮะถ้าหากว่าเราอยู่คนเดียว แน่นอนว่าเราก็คงอธิษฐานนิดเดียวหรือแทบไม่อธิษฐานเลยนะแต่เมื่อเราอยู่อย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพี่น้องนะครับเราพี่น้องคนอื่นเขามีความสามารถในการอธิษฐานนะเขาก็จะ เอ่อเขาก็จะบรรยากาศของกลุ่มบรรยากาศของพี่น้องเนี่ยก็จะพาเราเสริมสร้างเราเมื่อเขานำเราช่วย อธิษฐานนะแล้วก็เราก็จะสามารถ เป็นการประคับประคองและทำให้เราได้เข้ามาร่วมอธิษฐานกับเขาด้วยทำให้เราได้อธิษฐานนานขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะไม่ใช่เป็นเรื่องอ่าเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจึงเห็นว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่าเป็นภาพที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับเป็นภาพที่พระเจ้า ปรารถนาเพราะจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยก็ถูกสร้างมาให้เป็นเป็นสัตว์อ่าเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันแบบมีสังคมอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนว่าการการมาอยู่ร่วมกันถ้าหากว่าขาดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขาดความรักซึ่งกันและกันนะครับมันก็ก็มันก็คงไม่ใช่ภาพที่ดีนะมันก็จะเป็นภาพที่มีความวุ่นวายแตกแยกสับสนนะครับแต่ถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความรักมีความห่วงใยมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยก็จะเราก็จะ มีกำลังแล้วเป็นการเสริมสร้างสังคมเป็นการเสริมสร้างกันและกันนะครับพระเจ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการอยู่ด้วยกันเนี่ยเปรียบ เป็นเหมือนกับน้ำมันประเสริฐ บนศีรษะของอาโรนบนหนวดเคราของอาโรนก็คือให้เปรียบเสมือนเป็นเป็นการเจิม อย่างหนึ่งของพระเจ้าใช่ไหมครับภาพของน้ำมันบนศีรษะอาโรนก็คือเป็นภาพของการการเจิมจากพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยชุมชนนั้นเนี่ยสามารถ แน่ใจได้ว่าในชุมชนนั้นก็จะมีการเจิมของพระเจ้านะครับเป็นการเจิมที่ลงมานะครับนอกจากนี้เปรียบเทียบเป็นเหมือนน้ำค้างบนภูเขาเฮอร์โมนที่ตกลงบนเทือกเขาซิโยนนะครับถามว่าน้ำค้างเนี่ย น้ำค้างเป็นสิ่งที่มีในทุกวันในทุกยามเช้าถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยพระพรของพระเจ้าบอกว่าก็ตกลงบน พระเจ้าก็คือจะบังคับบัญชาให้พระพรอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นพระพรที่สดใหม่ก็จะเกิดกับเราในทุกๆวันเหมือนกับที่น้ำค้างเกิดขึ้นทุกๆวันเหมือนกับความรักมั่นคงของพระเจ้าที่บอกว่าเป็นของใหม่ในทุกวันในทุกยามเช้านะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถมั่นใจแล้วก็สามารถ แน่ใจได้ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในลักษณะในร่วมกันเป็นชุมชนที่มีความรักที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเราสามารถแน่ใจได้ว่าการเจิมและพระพรของพระเจ้าก็จะอยู่ในชุมชนนั้นอยู่ใน ที่นั่นนะครับเอเมนไหมครับและนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเราจำเริญขึ้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าจำเริญขึ้นเป็นนิจก็คือตลอดไปนะครับเอเมน
เอาใหม่ค่ะพอดีไออยู่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์พระเจ้าค่ะขอบคุณ สำหรับพระวจ นะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้พระองค์พระเจ้าค่ะพระคำของพระองค์นั้นเป็นชาเป็นพระคำที่สดใหม่เสมอพระบิดาเจ้าขอบคุณพระวจนะคำของพระองค์ที่ตกหล่นในจิตใจของเราทุกทุกคนในเช้าวันนี้พระองค์พระเจ้าค่ะขอให้เรานั้นได้ดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำของพระองค์ให้เราเป็นน้ำหนึ่ง ให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระองค์พระเจ้าค่ะให้เรารักซึ่งกันและกันพระบิดาเจ้าให้เรามีการเชื่อฟังพระองค์พระบิดาเจ้าและดำเนินชีวิตไป ข้างหน้าพระองค์พระเจ้าค่ะพระพระพรของพระองค์อยู่ข้างหน้าแล้วพระบิดาเจ้าให้เราให้เราได้เดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะไปรับรางวัลของเราอยู่ข้างหน้านั้นไปด้วยกันพระบิดาเจ้าและก็พระองค์ทรงเจิมน้ำมันของพระองค์มาบนศีรษะของเราทุกๆคนที่เหมือนพระองค์ทรงเจิมให้อาโรนเช่นไรพระบิดาเจ้าให้พระองค์เจิมเราเช่นนั้นด้วยพระองค์พระเจ้าค่ะเจิมชีวิตของเราเจิมคำพูดของเราเจิมกับเจิมการงานของเราเจิมการเงินของเราพระองค์พระเจ้าค่ะให้เรานั้นได้มี ได้มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตด้วยพระบิดาเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่พระองค์พระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์อย่างยิ่งลูกขอกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
เอเมน